สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 นะครับ เดือนกันยานะครับยามค่ำๆก็จะพามาชมนะครับ power ของ SAE นะครับ PXM 10 นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามา1แท่นนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับนี่ครับ 10 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ แรงๆนะครับ สามารถขับเสียงกลางได้ข้างละ4นะครับ แล้วก็18ข้างละ2ถึง3ดอกนะครับ ตัวนี้สบายนะครับ สบายสบายนะครับ ตัวนี้เข้ามา1แท่นนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ น้ำหนักเบานะครับ แต่กำลังสูงนะครับ เป็นคลาสดี อันนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ PXM 10นะครับ ตัวนี้นะครับ มีเข้ามา1แท่นนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ มา1แท่นนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับเสียงกลางนะครับ ได้ข้างละ4นะครับ ขับ18นะครับ ข้างละ2ถึง3ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ แท่น 2U นะครับ แท่น 2U นะครับ ลึกประมาณ10ลึกประมาณ16 17นะครับ ตัวนี้แท่นเล็กนะครับ เล็กเล็กมากนะครับ แต่กำลังนะครับ ไม่เล็กแน่นอนนะครับ ไม่พริกขี้หนูนะครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับ แรงๆตัวนี้สามารถขับ18ได้ข้างละ3นะครับ นานๆนะครับ มาทีนะครับ PXM 10นะครับ ของ SAE นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาลองคือนะครับ18นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงกลางอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าฟังน้ำเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ใหญ่ถึงว่าฝนตกแรง
ข้างหนึ่งนะครับ ขับกลางข้างหนึ่งขับเบียดนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังนะครับ ประมาณสภาพก็ประมาณ 75-80% นะครับ ของเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ ของเดิมๆนะครับนี่ครับ ติ๊กเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับติ๊กเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ PXM 10นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ เป็น power ของชีวิตชิ่งนะครับ แต่ถ้าเราไปวางไว้ตรงกระเบื้องนะครับ จะมีไฟนะครับ มานิดนึงนะครับ หลังเราจะรู้สึกนะครับ รู้สึกว่าไฟมานะครับ แต่ไม่ถึง 12 โวลต์นะครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเราวางบน กระเบื้องนะครับ จะมีไฟตื้ดๆนิดนึงนะครับ พอ SAE เป็นอย่างนี้แล้วปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 8,500 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์แวะเข้ามาชมได้นะครับ Power SAE PXM 10นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับขับข้างหนึงขับเบสแล้วก็ข้างหนึงขับกลางนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงนะครับChannel A นะครับขับกลางแหลมนะครับ Channel ที่2นะครับขับเบสนะครับ บางท่านจะเอาไปขับกลางนะครับ บางท่านจะเอาไปขับ เบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ พร้อมๆกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ นะครับ Channel E นะครับ ครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับ นะครับ 8,500 บาทนะครับ นะครับ แรงๆนะครับแรงๆนะครับ นะครับติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ นะครับเสียงกลางนะครับ นะครับ นะครับ กำลังนะครับเหลือเยอะนะครับเนี่ย แรงๆนะครับ นะครับแรงๆนะครับ18นะครับข้างละ2นะครับถึงข้างละ3นะครับสบายนะครับ PXM 10นะครับ SAE นะครับถ้าขับเสียงกลางนะครับสามารถขับ18ได้ข้างละ4นะครับ4โอห์มนะครับ4โอห์มนะครับจะอยู่ที่ 1,000 ขออภัยนะครับ8โอห์มนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเช็คสเปคให้นะครับแป๊บนึงนะครับ เช็คสเปคให้นะครับ4 8โอห์มนะครับอยู่ที่ข้างละพันต่อข้างนะครับ4โอห์มอยู่ที่1,750นะครับ2โอห์มจะอยู่ที่2,250นะครับโอ้โหถือว่าแรงนะครับเสียงกลางในข้างละ4นะครับสบายสบายราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ PXM 10นะครับ PXM 10นะครับ SAE นะครับสติกเกอร์ไม่ขาดเครื่องเดิมนะครับไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับมีตัวไหนที่มันได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลก return ได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ